สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดช่องครั้งแรก ก็มาเล่าให้ฟังว่าเด็กต่างจังหวัดเนี่ยจะไปเรียนที่มธรรมศาสตร์รังสิตจังหวัดปทุมเนี่ยจะเดินทางไปได้ยังไงบ้าง ก็มาแนะนำตัวกันนิดนึง เราชื่อครีมนะคะกำลังจะขึ้นปีหนึ่งคณะสาเวชศาสตร์สาขากายภาพบำบัดที่มหาลัยธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ เราเนี่ยเป็นเด็กจังหวัดกระบี่นะคะ ก็คือภาคใต้เลย ซึ่งไม่ค่อยได้ไปภาคกลางก็คือไม่ได้ไปเที่ยวแถวปริมณฑลหรือว่ากรุงเทพเลย ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าอะไรครั้งแรกเนี่ยจะเดินทางไปยังไงบ้าง ก็ติดตามกันด้วยนะคะ กิจกรรมของมหาลัยที่เราจำเป็นต้องเข้าเนี่ยก็คือวันที่หนึ่งมีประถมนิเทศของมหาลัย แต่เราเข้าพักหอในได้วันที่สามสิบ ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เราต้องสอบ ที ยู Grade ที ยู Grade คืออะไรก็คือวิชาบังคับของมหาลัยที่นักศึกษามธรรมศาสตร์เนี่ยต้องเรียนทุกคน ซึ่งการสอบ ที ยู Grade เนี่ยถ้าเราสอบผ่านก็คือเราไม่ต้องเรียนมันมี ห้า วิชานะคะส่วนใหญ่เด็กปีหนึ่งก็จะไปสอบกัน ซึ่งมันก็จะมีให้เลือกทั้งแบบกระดาษแล้วก็แบบคอมเลย แต่ว่าแบบกระดาษเนี่ยจะสอบวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แต่เราอะเลือกสอบแบบคอมคือ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ก็คือเราเลือกสอบวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนื่องจากมันใกล้กับวันที่จะเปิดเทอมมากที่สุด ซึ่งการเดินทางที่เราจะเดินทางจากกระบี่ไปที่ปทุมเนี่ย เราเลือกการเดินทางแบบการขับรถยนต์ส่วนตัวขึ้นไปเอง มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงในการขับรถ ตอนแรกช้อยที่ลังเลก็คือนั่งเครื่องบินไป แล้วก็ไปเช่ารถที่นู่นแทนมันมีช่วงระยะเวลา ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด กว่าเราจะได้เข้าหอในเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกก่อน แล้วก็เลยขับรถขึ้นไปเองนะคะ ซึ่งการขับรถขึ้นไปเองค่อนข้างหนักใจนิดนึง เพราะว่าที่บ้านของเราไม่ได้ขับรถเข้ากรุงเทพหรือว่าขับรถระยะทางไกลบ่อยๆไกลสุดก็แค่พังงาภูเก็ตตรังแถวนี้แหละ อันนี้แล้วก็เป็นการบันทึกความทรงจำของเราด้วยนะคะ
แวะมาดูสัมภาระที่เราเอาไปหอกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ซื้อพวกหมอนอะไรแบบเนี้ยต้องไปซื้อที่นู่น เพราะว่าขี้เกียจขนไป เป้เอาไปสักใบก็ดีนะคะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราเอากระทะไฟฟ้าไปหนึ่งอันจริงๆอันนี้เป็นแบบปลั๊กนะร้อยกว่าบาทเองในเน็ตก็ดีมากๆ แล้วก็เครื่องม้วนผมอัตโนมัติ เสื้อผ้าเนี่ยเราใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ไปแต่ว่าไม่ได้เอากระเป๋าเดินทางไว้ที่หอนะเพราะว่ามันจะไม่มีที่ เราออกเดินทางจากกระบี่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมตอนเที่ยง ขับรถใช้ระยะเวลาประมาณ เก้า ชั่วโมงมาถึงเพชรบุรี แล้วก็แวะกินข้าวที่ปั๊มลุงเท่ง กินเสร็จก็ขับรถหารีสอร์ท ก็ได้รีสอร์ทชื่อว่า P Private Resort เป็นรีสอร์ทที่เลยปั๊มมานิดเดียว คืนละประมาณ หกร้อย บาท วันต่อมาก็ออกเดินทางต่อ แวะกินข้าวที่ริมเขื่อนมินิ อาหารอร่อยมาก อาจจะใช้เวลารอนิดนึง ต้องรอคิวประมาณชั่วโมงหนึ่งได้มั้ง แต่ว่าอาหารคือคุ้ม อร่อยราคาไม่แพง ตอนนี้ก็คือเริ่มเดินทางเข้ากรุงเทพแล้ว แต่เราไม่ได้แวะกรุงเทพเรามุ่งไปที่ปทุมธานีทางที่เราขึ้นเนี่ยก็มีค่าผ่านทางสามด่าน
เลย
จะเก็บแต่ละด่านเนี่ยไม่เท่ากัน สามสิบ บ้าง แปดสิบ บ้าง ห้าสิบ บ้าง ที่เราโดนมาเนี่ยก็เก็บไป หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ถึงปทุมก็แวะพักที่ชาโต้โฮเทล เป็นอพาร์ตเมนต์มีห้องพักรายวัน จองผ่าน Agoda มาโดนไป แปดร้อยห้าสิบ แต่เขาบอกว่าถ้า walk in เข้ามาจองเนี่ยจะคิดแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็ตามนั้นนะคะ เรามาถึงปทุมวันที่ ยี่สิบหก ก็มีสอบ ที ยู Grade วันที่ ยี่สิบเจ็ด พอสอบเสร็จก็ออกเดินทางต่อไปที่จังหวัดอยุธยา ไปร้านอาป่าหมูกระทะ จะเป็นบุฟเฟ่หมูกระทะหัวละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นร้านบุฟเฟ่ที่คุ้มค่าสำหรับสายซีฟู้ดมากๆ มีเป็ดย่าง มียำหอยนางรม มีเยอะแยะไปหมดเลย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุ้มมากๆ แนะนำให้มากิน แต่ร้านเปิดประมาณบ่ายสามมั้ง คนเยอะสุดๆ
Through the dust into archlight.
Vlog การเดินทางมาที่มธก็ประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรก็สามารถทักเข้ามาใน ไอ จี เราได้เลย เราทิ้งไว้ใน description ถ้าเราตอบได้ก็จะช่วยนะคะ